안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ aespa นั่นเองนะครับ aespa กับงานเทศกาลดนตรีสุดยิ่งใหญ่ระดับโลกอีกหนึ่งงานที่เพิ่งจะไปขึ้นแสดงมาเลยนะครับ นั่นก็คือ Governors Ball Festival สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับ ซึ่งในงานเทศกาลดนตรีครั้งนี้เนี่ย aespa ได้ขึ้นแสดงเพียงแค่ สาม คนเท่านั้นนะครับ แต่ว่า Giselle นั้นเนี่ยพักรักษาตัวอยู่เนื่องจากว่าปัญหาทางสุขภาพนั่นเองทำให้ไม่สามารถที่จะเข้าร่วมการแสดงคอนเสิร์ตในครั้งนี้ได้ aespa ทั้ง สาม ทั้งหนิงหนิง คาริน่า แล้วก็วินเทอร์เนี่ยก็เลยต้องไปกัน สาม คนเท่านั้นนะครับ ขึ้นโชว์ สาม คนแต่ว่าใส่หนักใส่เต็มมากๆเลย งานนี้เนี่ยร้องสดแบบจัดเต็มพร้อมกับดนตรีสดๆบนเวทีไปเลย ได้รับคำชื่นชมจนติดเทรนด์ Twitter ขึ้นมาเลยนะครับ คนไปดูกันเพียบ ร้องแบบว่าไม่มีปล่อยอะไรให้เสียหายกันเลยทีเดียว เก็บทุกเม็ด high note เอาหมดนะครับ ที่สำคัญนั้นเนี่ยก็ยังแสดงดีขึ้นกว่าเดิมด้วยหลายๆคนเนี่ยชื่นชม บอกว่างานนี้เมื่อเทียบกับโคเชล่าที่ผ่านมา aespa คือปังขึ้นมาก ทำการแสดงบนเวทีคือเอาอยู่มากๆเลย นี่น่าจะเป็นเพราะว่าชั่วโมงบินที่มีเนี่ยเพิ่มขึ้นมาแล้วได้แสดงแบบว่าสดๆบนเวทีกับงานสเกลคอนเสิร์ตเนี่ยมากมายกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นโคเชล่าที่ผ่านมาได้รู้ว่าอะไรผิดพลาดตรงไหน ปรับปรุงตรงไหนแก้ไขตรงไหน รวมไปถึงงานเทศกาลดนตรีต่างๆมากมายที่ aespa นั้นเนี่ยเข้าร่วมนะครับ ครั้งนี้ก็เลยโชว์ออกมาได้เต็มที่บวกกับดนตรีสดและร้องสดแบบปังๆแล้ว ทั้งสามคนคือเอาอยู่มาก แม้ว่าไม่มี Giselle ก็ตาม แต่ถ้าหากมี Giselle เนี่ยทุกอย่างก็จะแบบว่าสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นกว่านี้ ใดๆก็คือครั้งนี้ aespa ได้รับคำชื่นชมมากๆเลยจริงๆนะครับ แถมคนยังมารอดูมามุงดู aespa กันเยอะเลย ชุดก็สวยก็เลิศนะครับ inner ทุกคนก็ดี โดยเฉพาะซองหนิง I'm not หนิงหนิงเนี่ยได้รับคำชมมากเลยทั้งชุดที่แซ่บแล้วก็การเอาเวทีที่อยู่มาถึงแม้ว่าจะเป็นมักเน่ของวงก็ตาม ชุดของคาริน่าก็สวยมากๆเลยนะครับ สมกับเป็นพี่ใหญ่ สมกับเป็นตัวจี๊ดคุณแม่ของวงนะครับวินเทอร์ชุดขาวเองก็สวยมากๆเลย แฟนๆบอกว่าวินเทอร์ลุคนี้คือแบบว่าทั้งหวานทั้งสวยในเวลาเดียวกัน สาม คนเนี่ยคือเลิศชุดคนละสีกันไปเลยนะครับ อยากเห็นชุดของ Giselle เหมือนกันว่าจะออกมาเป็นยังไง Giselle เองเนี่ยก็มาโพสต์หาแฟนคลับเหมือนกันทั้งขอโทษที่ไม่ได้มา แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่คิดถึง และ Giselle เองเนี่ยก็คิดถึงทุกคนมากกว่าด้วย นี่ก็เป็นงานนะครับที่ aespa นั้นเนี่ยได้ขึ้นเป็นวงแรกของ K-pop ด้วยที่เข้าร่วมงานครั้งนี้นะครับกับ The Governors Ball Festival สองพันยี่สิบสาม ในการแสดงเวทีหลักนั่นเองนะครับ ใครที่ได้ดูคลิปการแสดงของเด็กๆ aespa กันบ้างแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างชอบหรือเปล่านะครับ คิดว่าเวทีนี้พัฒนาขึ้นมากขนาดไหนมาคอมเมนต์บอกกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ไว้อัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง